สวัสดีครับ สวัสดีเหล่าแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับผมบิ๊กต้น สปอร์ตแมนมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ แอท เจ ดี สองห้า คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆ คุณภาพดีๆในทุกๆวัน ครบจบในที่เดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการชุดเดี่ยวเน้น หรือเป็นรายการบอลสด และยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้ร่วมสนุกกันในกลุ่มด้วย และสำหรับในค่ำคืนนี้เองหลักๆก็จะเป็นรายการ UCL นะครับ ผมเองก็คัดสรรมาให้ สาม คู่เหมือนเดิมนำไปประกอบกันตัดสินใจได้เลย แต่ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ครับ ต้องฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า สลาเวีย ปรากครับ พบเจอกับทางด้านของอาร์เซนอลเจอกันมานะครับ เป็นอาร์เซนอลที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่าตลอดเนาะ สลาเวีย ปรากเองเนี่ยห้านัดหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับ มีเกมในบ้านที่ดีมากๆด้วย แต่ในรายการนี้นะครับยังหาชัยชนะไม่ได้เลย เป็นการเสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมจาก สาม นัดนะครับ ได้ สอง เสียไป ห้า ประตู ตัวเจ็บก็ค่อนข้างเยอะถึง เจ็ด คนด้วยกัน และ สอง ใน เจ็ด ก็คือตัวหลักด้วยส่วนด้านของอาร์เซนอลนะครับ ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ผลงานดูดีมากๆเลยนะครับ สิบ นัดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเสมอ หนึ่ง และชนะได้ถึง เก้า เกม ในรายการนี้ครับเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยตลอด สาม นัดที่ผ่านมาได้ แปด ประตูไม่เสียแม้แต่ประตูเดียว แน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับเรามองเรื่องศักยภาพของลีกนะครับเรามองเรื่องศักยภาพของทีม หรือฟอร์มการเล่นก็ต้องยกให้ทางด้านของอาร์เซนอลที่ค่อนข้างดูเหนือกว่าอยู่แล้วแต่ด้วยกระแสที่มาในวันนี้ครับมันมาแปลกๆมันมาเบาๆไปหน่อยนะครับเอางี้แล้วกันครับสำหรับคู่นี้ผมให้เลือกสวนกระแสละกันมองเจ้าบ้านอย่างสลาเวีย ปรากดีกว่ามีโอกาสแพ้แน่นอนแต่ผมยังมองว่าแพ้ไม่เกิน หนึ่ง ประตูรอชมผลงานกันได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงพบเจอกับบาเยิร์นมิวนิกจะเตะกันในเวลาตีสามนะครับพบเจอกันมาจะเป็นทางด้านของบาเยิร์นที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่านะครับเทียบฟอร์มณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าดูดีด้วยกันทั้งคู่เลยไม่ว่าสถิติที่ผ่านมาเกมในบ้านของปารีสนะครับหรือเกมเยือนของบาเยิร์นมิวนิกเองนะครับและในรายการนี้ครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยมาทั้งคู่ตลอด สาม นัดที่ผ่านมาเกมรุกเกมรับต้องบอกว่าดูดีด้วยกันทั้งคู่เลยต้องบอกคู่นี้กระแสเนี่ยมันมาเท่ากันตัดสินใจลำบากนะครับเพราะว่าฟอร์มใกล้เคียงกันวัดกันเรื่องตัวผู้เล่นก็ใกล้เคียงกันอีกนะครับเอางี้นะกันครับสำหรับคู่นี้เลือกมองสกอร์สูงๆไว้อุ่นใจกว่าแม้เกมรับจะดีทั้งคู่แต่อย่าลืมนะครับว่าเกมรุกจัดจ้านด้วยกันทั้งคู่มีโอกาสแลกกันยับพอสมควรครับถ้าเกิดหนึ่งลูกเนี่ยมันมาไวมีไหลสองไหลสามไหลสี่ให้เราแน่นอนและต่อมากันที่คู่สุดท้ายนะครับจะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยพบเจอกับทางด้านของเรอัลมาดริดจะเตะกันในเวลาตีสามนะครับการพบเจอกันมาของ สอง ทีมนี้นะครับเป็นฟุตบอลบ้านไข่บ้านมันเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลเองนะครับเพิ่งเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าในเกมลีกสองประตูต่อศูนย์นะครับเรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วหลังๆเนี่ยฟอร์มดู drop ไปพอประมาณเลยแต่ในรายการนี้เองนะครับชนะสองเกมแพ้หนึ่งนัดจากสามนัดนะครับได้แปดเสียไปสี่นะครับในบ้านก็มักจะเล่นกันดีอยู่แล้วส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับมีผลงานที่ค่อนข้างดูดีมากๆหกนัดในทุกรายการเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยในรายการนี้เองก็ยังไม่แพ้ใครนะครับตลอดสามเกมที่ผ่านมาได้แปดประตูเสียเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นและเกมเยือนก็ค่อนข้างดูดีด้วย แน่นอนครับสำหรับคู่นี้ถ้าเอาฟอร์มล่าสุดมาเทียบกัน ผมมองว่าทางด้านของเรอัลมาดริดดูดีกว่า แต่กระแสที่มาเท่าๆกันแบบนี้นะครับผมก็มองว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างดูแปลกตาไปนิดหนึ่งนะครับผมแต่ในบ้านผมว่าเลือกลิเวอร์พูลจะอุ่นใจกว่า มองว่าพวกเขาจะไม่แพ้แต่จะชนะไหมเรามาลุ้นกันที่กระแสเท่ากันแบบนี้นะครับและ สาม คู่ที่ผมคัดสรรมานะครับมีให้มองทางด้านของสลาเวียปาครับมองไปสกอร์สูงปารีสแซงต์แชร์กแมงและตามด้วยลิเวอร์พูลนะครับถ้าเกิดยังไม่มากพอสามารถแอด เจ ดี สองห้า เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ครอบครัวกูมินิกยินดีต้อนรับทุกคนก่อนจะจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ